สวัสดีทุกคนนะครับในวันนี้เราก็กลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับในเกม BleachBraveSouls นะครับซึ่งในคลิปที่แล้วเนี่ยหลายคนได้เห็นผมเปิดกาชาภาคนอกบท อายาคาชิโซไซตี้ไปแล้วนะครับซึ่ง จะได้เห็นความเกลือของผมไปแล้วนะครับครั้งนี้ เราจะมาเปิดกาชาเหมือนเดิมครับแต่ว่าเป็นตั๋วนะครับเป็นตั๋วอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่าผมรวบรวมมาได้ค่อนข้างพอประมาณแล้วนะผมจะมาเปิดตั๋ว Brave Souls เนี่ย170ใบตั๋วทองนะครับอีก10ใบแล้วก็ตั๋วการันตีอีกทั้งหมด4ใบนะครับมีอันนี้นะครับที่เขาแจกมาให้จากเทศกาลนะครับ ของขวัญเทศกาลฤดูใบไม้ผลินะครับสำหรับตั๋วใบนี้ก็จะได้ตัวละคร6ดาวนะครับ6ดาวเวล200ทุกอย่างอัพ max มาให้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะได้อะไรบ้างนะครับเราผิดหวังมาจากตู้กาชาภาคนอกบทไปแล้วนะครับเราจะมาผิดหวังกับในตั๋วอีกหรือเปล่าก็ต้องมาดูกันนะครับแต่ไม่แน่นะครับในตั๋วอาจจะมีอะไรดีๆให้ผมก็ได้นะครับมาเริ่มกันเลยนะครับอย่างแรกเลยเราจะมาเปิดตั๋ว Brave Souls กันก่อนนะครับ เหมือนเดิมครับคอนเซ็ปต์เดิมผมขอแค่5ดาว ตัวที่ผมยังไม่มีนะครับขอแค่ตัวที่ผมยังไม่มี นะครับก็มาถึงก็ไม่ได้เลยนะครับ ทำไมเปิดครั้งแรกมาชอบแบบเป็นทองตลอดเลยนะครับ <laughs> นี่คือการเปิดครั้งแรกนะครับเวลาเริ่มคลิปมามักจะออกทองให้นะครับ มา ใบที่20ปฏิเสธมาแบบนี้ โอ้ยฮ่า
必ずこの手で仕留める。それが私の意志だ。
เจตจำนง เบียวคุยะเหรอ โอ้โหเป็นไงทุกคน เป็นไง อยากได้แล้วสิใครที่ไม่มีเนี่ย แต่ผมมีแล้วนะแต่ไม่เป็นไรครับเอาไปอัพคัมภีร์เก่งนะครับเบลคุยะร่างนี้ เก่งนะครับตัวนี้ มีโอกาสออกนะครับไม่ว่าจะเบลคุยะหรืออิจิโกะนะครับไอตัวนี้ออกมาซ้ำผมก็ โอเคครับผมไม่คิดว่าแย่นะครับเพราะว่ามันได้จากตั๋วนะครับได้จากตั๋วฟรี โอ้โหเยี่ยมไปเลยนะครับ เอาไปเพิ่มคัมภีร์ได้นะครับ ถือว่าเปิดมาค่อนข้างดีอยู่นะแบบนี้2รอบได้ตัวเด็ดๆมาแล้วนะครับ ปฏิเสธต่อไปนี้ ไม่นะครับไม่ เป็นไรนะครับ ใบที่40นะครับเราจะรีบไปนะครับ นี่กินออกเลยนะครับแบบนี้ เมื่อกี้นี่คือกินออกเลย เราจะเปลี่ยนนะครับ ไป ตัวทองนะครับไปตัวทองเลยนะครับไปตัวทองก่อน ตัวทองเนี่ย หลายคนดูคลิปผมมานะครับแทบไม่เคยออก5ดาวเลยนะครับเผลอๆไม่เคยออกเลยด้วยนะครับครั้งนี้ก็ ไม่ออกนะครับครั้งนี้ก็ไม่ออก เหมือนเดิมครับ เป็นเรื่องปกติของตัวทองครับการันตี4ดาวขึ้นไปนะครับแต่ เหมือนทางเกมจะลืมนะครับตัดตัวขึ้นไปไปด้วยนะเป็นการันตี4ดาว 100% นะครับ แทบไม่ออกเลยนะตัวทองเนี่ยผมเล่นมาแบบออกยากมากอะไอตัวละคร5ดาวจากตัวทองเนี่ยส่วนใหญ่ออกแต่เบฟโซเป็นซะส่วนใหญ่นะครับ มาเถอะไม่มานะครับ เฮ้ยครั้งนี้ทำไมออกยากจัง เริ่มออกยากแล้วนะครับ ใบที่60แล้วนะครับ60อันนี้เงียบกริบโอ้มีปฏิเสธ นึกว่า3ดาวล้วน
私が天に立つ。
โอ้ โห โคตรซวยนะครับใครที่ได้มาแล้วแบบมีแล้วนะครับจะซวยมากเลยเพราะพี่แกเนี่ยเอาไปอัพคัมภีร์ก็ง่อยกินเหมือนเดิมครับตัวมันแบบ มันเล่นไม่ได้นะครับใช้คำว่าเล่นไม่ได้นะครับ คือเอาไปเล่นน่ะมันเล่นได้แต่แบบความเก่งมันแบบ ความเก่งมันไม่ค่อยแตกต่างจากพวก ตัว มันไม่ค่อยแตกต่างจากพวกตัวแบบตัว5ดาวครับมันไม่ค่อยแตกต่างกันเลยคือที่แตกต่างคือเขามี ability แล้วก็ ค่าพลังที่สูงนะครับแต่ว่า animation ในการออก skill ของพวกเขานะครับพวกตัวเก่าๆเนี่ยไอเซนตัวเนี้ยนะครับ มันช้ามากๆนะครับมันช้าแบบ ช้าโคตรๆนะครับเอาไปเล่นแทบไม่ได้เลยนะครับสำหรับไอเซนตัวนี้นะครับ
私が天に。
ก็ จะมีประโยชน์ก็ต่อเมื่อหอคอยนะครับหอคอยแบบดันกระจอกกระจอกเลยนะครับที่มันจะล็อกตัวเนี่ยเอาไอ้พวกตัวง่อยๆพวกนี้ไปเล่นได้นะครับเอาพวกตัวละครที่แบบ ไม่เก่งไปให้เขาล็อกเล่นได้นะครับ มาไหม ครั้งที่แล้วเราดวงดีกับตั๋วฟรีไปแล้วครับครั้งนี้ น่าจะตามเวรตามกรรมนะครับ <laughs> มาเถอะโอเคมาเถอะปฏิเสธ โอ้โห3ดาวล้วนนะครับไปพลักเบรกกับ ตู้ การันตีเดือครับมาการันตี ตั๋วกาชาการันตี5ดาวนะครับมา ไอ้นี้ได้จากเหรียญ PVP นะครับแลกจากเหรียญ PVP ขอไม่ซ้ำเป็นเพียงพอนะครับ
俺がプリメーラだ。
สตาร์คโอเคครับสตาร์คร่างเก่านะครับร่างสีเขียวตัวเก่า โอเคนะครับตัวนี้ผมยังไม่มีแล้วก็ปลดเป็น
俺がプリメーラだ。
เกิดใหม่ได้นะครับเกิดใหม่ได้ทำให้ได้ถึง200เพชรนะครับสำหรับสตาร์คตัวนี้ ถามว่าเล่นได้ไหมพอเล่นได้ครับแต่ว่า มันไม่ง่อยเหมือนพวกไอเซนนะครับ skill ตัวพวกนี้จะออกเร็วขึ้นแล้วแต่ว่ามันก็ยังไม่เก่งอยู่ดีนะครับ ไป BraveSoul ต่อนะครับไป BraveSoul ต่อ หมดไปอย่างไวเลยครับตัว BraveSoul นี่ยังไม่ออกใหม่ไหมผมเลยนะครับออก5ดาวมา2ตัวนะครับคือไอเซนแล้วก็ เบียคุยะนะครับแล้วก็ดูเหมือนว่าจะหมดไป100ใบแล้วนะครับ100ใบได้5ดาวมา2ตัวนะครับซ้ำทั้งคู่นะครับแต่เบลคุยะนี้ผมยังพอรับได้นะครับและครั้งนี้เป็น
いつ以来だ、こんな高揚感は。
เสียงโคตรคุ้นเลยเคมาจิปะเนี่ยโอ้โห เบื่อหน้าโคตรๆนะเคมาจิม่วงเนี่ย หลายคนก็น่าจะเบื่อหน้าเหมือนกันนะเพราะว่าน่าจะมีกันค่อนข้างเยอะนะครับสำหรับเซิร์ฟเอเชียนะครับเพราะตั้งแต่เซิร์ฟเอเชียเปิดมานะครับเคมปจิตัวนี้เนี่ย
ねえねえ、遊ぶ？何して遊ぶ？
เด็กว่าแล้ว โซเกโนโกโตวารินะครับมีแล้วเหมือนกันนะครับ เคมปจิตัวเนี้ย มันในเซิร์ฟเอเชียตอนเปิดมาไอตัวเนี้ยมาร่วมแจมบ่อยมากนะครับณปัจจุบันก็ยังมีโผล่หน้าโผล่ตามาเห็นบ้างเป็นบางครั้งนะครับ ก็ น่าจะมีกันค่อนข้างเยอะแล้วนะครับแล้วตัวนี้ผมเคยรีวิวไปแล้วนะครับใครที่อยากดูก็สามารถย้อนกลับไปดูได้นะครับ ส่วนโซเกโนะโคโตวารินะครับ เอาไปทำเพชรอย่างเดียวครับเอาไปทำเพชรอย่างเดียวเพราะตัวเขาก็ไม่เก่งนะครับไม่เก่งนะครับอ่อนกว่าสตาร์คตัวเมื่อกี้ด้วยนะครับสำหรับโซเกโนะโคโตวารินะครับ มา ใบที่110นะครับตัวใหม่ก็ ยังไม่มีนะครับสำหรับตัวเบฟโซยังไม่ออกใหม่ให้ผมนะครับ โอ้โห โอ้ยพี่120ปฏิเสธไหม ไม่นะครับไม่งั้นเราจะไป ตั๋วการันตีต่อนะครับ เราจะไปขั้นที่ตั๋วการันตีก่อนนะครับ ครั้งนี้น่าจะ ลำบากนะครับครั้งนี้น่าจะลำบาก เนี่ยตั๋วการันตีจากอีเวนต์35นะครับอีเวนต์รอบที่แล้วนะครับ ขอใหม่ๆนะครับขอใหม่ๆมาเพิ่มปริมาณเพชรหน่อย
雑魚を切っても退屈なんだよ。
โอ้เคมาจิอีกแล้ว โอ้โห โอ้ติดอยู่วังวนเคมปจินะครับ มาบ่อยมาก นะครับเคมปจิเนี่ยขอแบบเก่ากึกเลยอะโอเคเลยเคมปจิอะมาแบบสีแดงตัวเก่าสีเขียวตัวเก่าร่างเคนโดอะไรพวกเนี้ย ยังโอเคนะครับอันนี้เล่นซะแบบ เบฟโซดีกันนะ ครั้งนี้น่าจะเกลือนะทุกคนครั้งนี้น่าจะแบบ น่าจะน้ำตาร่วงนะครั้งนี้โอ้โห ปฏิเสธ ไม่ด้วย คนดูอาจชอบนะครับคนเปิดเกลือคนดูอาจชอบแต่ตัวผมไม่ชอบเลยนะไม่ชอบเกลือเลยนะครับ <laughs> ท้ายเดือนก็เกลือไปแล้วนะครับตั๋วให้อะไรดีๆบ้างเนี่ย ขอหน่อยเถอะ น่าจะไม่ให้นะครับ โหใจร้ายจริงๆ โอ้ ไปการันตีต่อนะครับไอ้นี้คือได้จากหอคอยนะครับหอคอย25ชั้นนะครับหอคอยอันแรกเลย25ชั้นอันแรกเลยนะครับ มาเหอะ ขอใหม่ๆนะขอสดๆนะครับ เป็น
俺は死んでもおめえの味方だ。
เสียงคุ้นๆเลย โอเคชิบะไคเอ็นนะครับ ยังไม่มีนะครับสำหรับไคเอ็นร่างนี้ฮะมีแล้วเหรอ <laughs> มีตอนไหนวะเนี่ย <laughs> บ้าเอ้ยเมื่อกี้ผมดูว่าตัวใหม่อุตส่าห์ดีใจ มีแล้วนะครับไคเอ็นตัวนี้โอ้โห มันทำอะไรได้วะเนี่ย ไอ้นี่คือผมไม่รู้เลยทุกคนไอ้นี่ผมไม่รู้เลยผมน่าจะแบบทำทิ้งทำขว้างแล้วก็ปล่อยทิ้งไว้อะ เฮ้ยมันไม่คุ้นผมเลยจริงๆนะไคเอ็นตัวนี้
俺は死んでもおめえの味方だ。
ครั้งแรกผมนึกว่าสีม่วงด้วยนะครับทำไมมาสีแดง โอ้โห คือ เปิดมานี่การันตี3ใบนี้ซ้ำ2แล้วเนี่ย ซ้ำสองนะครับ เบฟโซ โอ้โหเกลือจัด ครั้งนี้น่าไม่รอดว่ะทุกคนครั้งนี้ไม่น่ารอดไม่น่ารอดเลย มาเบฟทรงซ้ายมาเถอะ โอ้ โห โอเคเข้าใจอันนี้เข้าใจแล้วนะครับ เราหลีกหนีชะตากรรมเกลือไม่ได้นะครับ ต่อไปนะครับ ความหวังสุดท้ายนะครับ ตั๋วกาชาการันตีนะครับกำลังลบนะครับ6ดาว 100% นะครับ ของขวัญจากเทศกาล ฤดูใบไม้ผลินะครับมา มา ขอตัวใหม่ๆนะขอตัวใหม่ๆผมไม่รู้นะไอตัวเนี้ยมันมีตัวอะไรให้ผมบ้างอันนี้ผมไม่รู้เลย ไม่รู้ว่าเขา fix อะไรมาให้แบบอะไรพวกนี้หรือเปล่าหรือว่ามีโอกาสได้ทุกตัว
僕からの気持ちや。
โอ้เสียงคุ้นๆนะ
遠慮せんともらってくれへん？
โอเคยังเป็นยินอ๋อไอ้นี้มีเทศกาลด้วยทุกคน ตัวนี้มีตัวละครจากเทศกาลด้วยนะครับไอ้นี้ผมได้ยินร่าง assassin มานะครับ ก็จะได้เพชรมา75เพชรนะครับแต่ว่าทุกคน สมมุติทุกคนเปิดตัวนี้มาใช่ไหมไอตัวเนี้ย ทุกคนได้6ดาวมาแล้วก็ max เต็มที่เลยแต่ว่าตัวละครเนี่ยอย่างเช่นผมเปิดได้ยินใช่ไหมยินร่างเนี่ย ตัว5ดาวของยินร่างนี้ถ้าเกิดผมเปิดมาได้ปุ๊บใช่ไหมแล้วผมทำเวลครบ100ผมจะได้อีก50เพชรนะครับเพราะว่าไอ้ร่างเนี่ยเขามาถึงอ่ะเขาให้เราเป็น6ดาวแล้วก็ max เลยเราจะได้แค่75เพชรอีก50เพชรของตัวละคร5ดาวอ่ะเราไม่ได้นะครับเราต้องเปิดให้ได้อีกทีหนึ่งนะครับซึ่ง โอเคครับครั้งนี้ถือว่ายังออกใหม่ให้ผมนะครับสำหรับตั๋วเทศกาลนะครับตั๋ว ฤดูใบไม้ผลินะครับ ล็อกไว้ก่อนเลยนะครับซึ่ง ค่าเสียหายของเราค่อนข้างเยอะนะครับ170ใบเบฟโซนะครับ170ใบและสิ่งที่ได้ก็ มาดูกันนะครับ ผมจะเอาแค่5ดาวนะครับ5ดาวไอยินเมื่อกี้ไม่ต้องนับนะครับไอยินเมื่อกี้เป็นตัวอีกตัวหนึ่ง นี่นะครับ จากตั๋วเบฟโซ170ใบ ออกให้ผม4ตัวนะครับ4ตัวซึ่ง ถามว่าน้อยไหม สำหรับผมก็ว่าน้อยสำหรับผมว่าน้อยนะครับคือผมอยากได้นะครับที่ผมโอเคที่ผมชอบมากเลยคือเบฟโซสัก30ใบออกสัก1ตัวนะครับอันนั้นจะถือว่าดวงดีนะครับถ้าเกิดดวงดีจริงๆอ่ะ20ใบ1ตัวอันนั้นถือว่าดวงดีมากเลยนะครับแต่ ไอ้นี้เล่นแล้วแบบ170ใบ4ตัวนะครับดวงค่อนข้างที่จะแบบ น่ากลัวนะครับอันนี้ค่อนข้างน่ากลัวนะครับก็ดวงเราไม่ดีเนาะแล้วที่ไม่ดีสุดๆเลยก็คือ มีตัวไหนใหม่ให้ผมบ้างอะยกเว้นสตาร์ <laughs> แต่ละตัวนี้คือซ้ำซากนะครับซ้ำซากจำเจมากเลยนะไอ้ไคเอ็นนี่คือผม ตกใจมากเลยนะ ผมไม่คิดว่าผมมีไว้ไคเอ็นเนี่ยเดี๋ยวไปดูกันนะไคเอ็น เปิบ โอ้ผมทำทิ้งไว้แล้วก็ไม่ได้เล่นจริงๆด้วยครับเขาทำอะไรได้บ้างผมยังไม่รู้เลยนะเนี่ย คัมภีร์ก็ยังไม่ได้อัพเลยนะครับเดี๋ยวไปกินกันเองก่อน ก็ ประมาณนี้แล้วกันนะประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปเปิดตั๋วกาชาฟรีนะครับครั้งที่เท่าไหร่ก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับจำไม่ได้แล้วว่าครั้งที่เท่าไหร่นะครับเดี๋ยว ค่อยไปคิดตอนตั้งชื่อคลิปอีกทีนะว่าครั้งที่เท่าไหร่นะครับแต่ที่รู้นะครั้งนี้นะครับเป็นอีกครั้งหนึ่งนะครับที่เราเกลือนะครับไอ้นี้ผมเปิดต่อกับวันที่เปิดกาชาตู้ท้ายเดือนไปเลยนะครับสงสัย เอฟเฟกต์ความเกลือยังทำงานต่อไปนะเลยทำให้ครั้งนี้ก็เกลือไปด้วยนะครับ <laughs> ก็คลิปหน้านะครับคลิปหน้าน่าจะเป็น ผมมีแผนว่าจะทำคลิป เปิด ของ เครื่องประดับอีกนะครับผมดองไว้ค่อนข้างเยอะอยู่นะครับเครื่องประดับไม่ก็อาจจะเป็นรีวิว ตัวใดตัวหนึ่งนะครับ2ตัวนี้นะครับน่าจะทำหยิบมารีวิวกันนะเพราะว่า ผมเชื่อว่าเพื่อนๆหลายคนน่าจะได้กันค่อนข้างเยอะนะครับสำหรับเบลคุยะหรือมาซึโมโตะนะครับน่าจะมีใครมีนะครับ ก็ คลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันทุกคนนะครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับใครที่ดูนะครับก็ขอบคุณมากนะครับใครที่ตามมาดูนะครับขอบคุณมากจริงๆนะครับแล้วก็ฝากด้วยนะครับใครที่ชอบคลิปของผมนะครับก็ฝากกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับแล้วก็ ช่วยกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปของผมนะครับส่วนคนที่ยังไม่ได้กด Subscribe นะครับก็ช่วยกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับจะเป็นกำลังใจที่ดีสำหรับผมมากเลยนะครับแล้วก็วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็รอติดตามชมกันนะครับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ